สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเป็นมีดแนวควานช้างเนาะเป็นมีดควานช้างแล้วก็ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นแกะสลักนะคะ ทุกท่านแล้วก็อีกแบบหนึ่งไม่ได้แกะสลักนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่ได้แกะสลักนะคะ เป็น อันนี้ เป็นทั้งด้ามได้ฝักแกะสลักนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แกะสลัก เป็นพระเป็นท้าวเทพสุวรรณนะคะ ทุกท่านนะคะขออภัยนะคะ เป็นท้าวเทพสุวรรณนะคะ นี่ค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์สวยงามมากๆเลย มีความเข้มขลังนะคะ ทุกท่าน ด้ามก็จะเป็น ปู่พระฤาษีนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ช่างท่านมีฝีมือมากๆเลย ช่างคู่บุญคู่บารมีของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน เป็นช่างสอนและช่างชิมนะคะ ทุกท่านนะคะ เขาจะสั่งทำนะคะ มีดแบบนี้ถ้า แล้วแต่ท่านใดนะคะ ทุกท่านที่ชอบแล้วก็ไปสั่งให้ท่านช่างทำแล้วก็ไปให้หลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกนะคะ ทุกท่านนะคะอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ มวลสารจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยเป็นลายโบราณนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ รอยเซาะรอยตอกนะคะร่องเลือดนี่ค่ะแล้วก็เป็นกระดูกงูที่สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ใช้สิ่วนะคะ ทุกท่านใช้สิ่วใช้สว่านเซาะตอกนะคะ ใช้ฝีมือนะคะ ช่างที่มีฝีมือนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะรอยจานลงพระคาถาอาคมเนาะนี่ค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลย มีดก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะเก่าเก็บมากๆเลยก็จะเป็นคราบตะไคร่นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นมีดเก่ามีดแก่นะคะนี่ค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นเปรี้ยเลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ท่านใดสนใจมีดแนวควานช้างนะคะ ทักทาย หรือโทรมาหาน้ำหรือแอดไลน์มาหาน้ำนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นมีดควานช้างนะคะ ด้ามรวมฝัก 16 นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีดก็ 10 นิ้วขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกท่านใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดเล่มนี้เป็นมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ 80 ปี 90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ สมัยก่อน ปู่ย่าตายายเรานิยมนะคะทำเอาหวายมารัดนะคะ ทุกท่านแล้วแต่ เขาชอบเนาะบางครั้งก็จะเอาเป็น เหล็กรัดนะคะ ทุกท่านบางท่านก็จะชอบแบบทองฝาบาทหรือว่าสแตนเลสนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ คุณตาท่านชอบหวายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นชาวบ้านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านจะพกพาไปไหนมาไหนเดินทางนะคะ ไปป่าไปดงขึ้นเขานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านก็จะพกของท่านนะคะ เดินป่าเดินเขาเนาะนะคะ ไปไล่ไปนาขึ้นห้วยลงเขาสมัยก่อน นิยมขึ้นเขานะคะ หาของป่าหา ผักหาอะไรอย่างนี้ค่ะ หาสมุนไพรนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยลายน้องสิงนะคะเนี่ยค่ะลายน้องสิงมีดเก่ามีดแก่มีด เหล็กนี่ก็จะเป็นเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นเงางามนะคะ เป็นเหล็กอาถรรพ์เหล็กมงคลในตัวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ ทุกท่านแน่นเปรี้ยเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของนะคะ ทุกท่านค่ะ นะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ อันนี้เรามาชมมีดเล่มที่3นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ด้ามรวมฝัก20นิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ ยาวหน่อยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็น สิงห์นะคะสิงห์สามขวัญนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะสิงห์สามขวัญเนี่ยค่ะนี่ก็ลงคาถาอาคมเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะรอยจานพระคาถาอาคมนี้ก็ช้างนะคะ ทุกท่านฝั่งนี้ แล้วก็จะให้ดูฝั่งนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็สิงห์สามขวัญเช่นกันนะคะมีทั้งสองทางเลยนะคะ สองฝั่งเลยนะคะฝักไม้นะฝักด้ามและฝักแกะสลักนะคะ ทุกท่านลงพระคาถาอาคมนะคะ นี่ก็จะเป็นช้างนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยแกะสลักนะคะไอ้รอยลงยันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้รอยลงยันนะคะเนี่ยค่ะ เป็นไม้ชิงชันนะคะ ทุกท่านนะคะ แกะสลักนะคะนี่ค่ะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะเจ้าของเก่าเขาชอบเป็นมีดแนวควานช้างแล้วก็แกะสลักนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ที่น้ำบูชามานะคะ บูชามาจากลูกของคุณตาเขานะคะเพราะว่าคุณตาท่านชอบมีดแนวนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ชอบมีดแนวนี้ท่านสั่งให้ช่างทำนะคะ นี่ค่ะ สั่งให้ช่างทำแล้วก็ไปให้หลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะเนี่ยค่ะลงพระคาถาอาคมนะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะ มีณเมตตามีบุญบารมีมี คนเกงขานนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะบูชาไปไว้ที่บ้านนะคะหรือว่าไว้ที่ร้านหรือออฟฟิศมีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ จะมีคนเกงขานมีบุญบารมีมากๆเลยการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะเต็มใบเลยนะคะนี่ค่ะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะเป็นเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นเหล็กมงคลในตัวนะคะ ที่เขาเอามานำมาตีเป็นหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะออกเขียวๆเงาๆนะคะ ไม่ใช่ใบเลดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยมีดเล่มนี้ใหญ่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดแนวใหญ่นะคะ ใหญ่ใหญ่แล้วก็ จะดูแล้วก็ นะคะ ใครเป็นเจ้าของก็คนเกงขานนะคะ คนมี หรือว่าคนรับราชการนะคะ ที่มียศมีศักดิ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีบุญบารมีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เอาไป ไว้ในออฟฟิศหรือว่าเอาไว้ที่โต๊ะทำงาน เอาไว้บนที่เอาไว้ที่โชว์ก็ได้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อนะคะ ลมพัดลมเพปราบพวกผีปีศาจคนคุณไสยคนโดนของนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ปัดเป่าเนาะสิ่งไหนไม่ดีก็ท่านจะปัดเป่ามาลายหายไปนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ add ไลน์มาหาน้ำแล้วหรือว่าให้น้ำวิดีโอเพิ่มเติมให้ดูก็ได้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจทักทายมานะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ